สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะจะมาอยู่กับช่วงนะคะ เติม ROV ยังไงให้คุ้มสุดๆนะคะ ทุกคนก็คลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์คลิปนี้นะคะ ให้ถึง 20 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วตอนนี้ก็ เราไม่ได้รับเติมเกมนะคะ ทุกคนคือเราแจ้งไว้ในสังเขปตรงที่อันนี้ ตรงที่ ลิงก์เพจแล้วนะคะว่าไม่ได้รับเติมเกมนะทุกคนไม่ต้องทักมานะคะ ถ้าใครทักมาเรื่องเติมเกมเราก็ขออนุญาตไม่ตอบนะคะ ทุกคนอ่ะ มาดูโปรโมชั่นแรกนะคะ ก็จะเป็นจ่ายแค่1บาทรับส่วนลดนะคะ ทุกคนเป็นลูกค้าใหม่ ก็สามารถเก็บคูปองส่วนลดได้ที่ Shopee Pay นะคะเป็นการเติมครั้งแรกนะคะ ส่วนมากโปรโมชั่นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการเติม ครั้งแรกอยู่แล้ว แต่ที่เด็ดที่สุดนะคะ คือวันนี้เลยคืออันนี้คือทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าปัจจุบันนะคะ จะได้รับโบนัสสูงสุด 50% คือทุกคนคือ ถึงสิ้นปีนี้นะคะ ถึงเดือนธันวานี้ทุกคน คือถ้าใครจะรีบใครจะเติมเกม ROV ใช่ไหมก็แนะนำให้เติมแบบเดือนนี้ทิ้งไว้ก่อนอะไรก็ได้นะคะ เป็นการเติมคูปองผ่านเติมเกมแล้วก็เป็นการลิงก์กับ Shopee Pay นะคะ ทุกคนนี่ รับได้ครั้งละจำนวนเติมเกมไม่เกิน 500 บาท เฉพาะทาง Shopee Pay แล้วก็บัตร Garena นะคะ ทุกคน ก็คือเมื่อเช้าคือเราเติมไปเราก็ยังตกใจว่าทำไมแบบได้เยอะจังอะไรอย่างงี้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาเติม เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันนะคะว่า ROV จะเดี๋ยวล็อกอินสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ว้ามาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เป็นการอันนี้คือมันจะเป็นคูปองส่วนลดนะคะ ทุกคนเห็นรูปด้านบนนี้ไหม จะเป็นคูปองส่วนลดแล้วก็จ่าย1บาทรับส่วนลดอะไรอย่างงี้นะทุกคนมันเหมือนมันจะเป็นแบบ คูปองอะไรเงี้ยแต่เราอ่ะเป็นลูกค้าเก่าเราไม่ใช่ลูกค้าใหม่ แต่ถ้าเป็นลูกค้าปัจจุบันนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราเลื่อนอ่านนะ ลูกค้าปัจจุบันก็คือจ่าย5รับส่วนลด50อะไรอย่างงี้เมื่อขั้นต่ำ150คือตอนเราอ่านอะเราก็ยังงงอยู่นะคะทุกคนคือเราอะได้เข้าไปดูที่แอป Shopee แล้วว่าเติมเกมอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่เห็นมีคูปองอะไรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งลิงก์คลิปเพิ่มเติมไว้ให้ดูนะคะว่าสำหรับคนที่อยากจะดูสอนเติมนะคะ ทุกคนแต่คลิปนี้เราแค่มาดูโปรโมชั่นแนะนำโปรโมชั่นต่างๆนะคะ คลิปนี้ก็ ทาง ROV กับ Shopee ไม่ได้จ่ายนะคะ ทุกคน เน้นย้ำนะคะว่าไม่ได้จ่ายนะคะ สนใจก็จ่ายมาได้นะคะทุกคน ทุกคนก็จะเห็นตรงนี้นะคะ เป็นการโบนัสพิเศษบวกได้เงินคืนด้วยทุกคน สุดยอดมาก คือได้เงินคืนนี่ก็คือสุดยอดมาก แล้วก็ได้ คูปอง ROV เป็นแบบเหมือนครึ่งเท่าตัวเลยอะทุกคน เอาจริงๆ เราคิดว่าเนี่ยสมมติว่าเราเติม10บาทใช่ป่ะทุกคน เราก็จะได้คูปองบวก5ใช่ไหม บวก5นี่ หรือว่าถ้าเราเติม20ใช่ป่ะ เราก็จะได้บวก10แล้วก็เป็น30คูปองอะซึ่งมันได้เยอะกว่าเดิมมากๆนะคะ สมมุติว่าถ้าเราเติมไป 1,500 นะคะทุกคน คือจะได้ไปโบนัส100กว่า107คูปองนะคะ เดี๋ยวถ้าเรามาดูที่ สมมติว่าเราเติมผ่าน True Money นะคะ เราก็จะไม่ได้โบนัสอะไรเลยนะคะ ถ้าเราเติมผ่านแบบ K F K พง K Plus อะไรเงี้ย คือก็จะได้โบนัสน้อยมากทุกคนเนี่ยเห็นไหม ก็จะได้ 99บวก10เนี่ยทุกคน ถ้าเราเติมแบบแนะนำนะคะ ให้เติมผ่าน Garena Shell กับ Shopee Pay นะคะ แต่ถ้าให้คุ้มก็คือ Shopee Pay เพราะว่ามันจะได้เงินคืนด้วยนะคะ เงินคืนนี่ก็คืออาจจะได้สักแบบ สัก10บาท 20บาทอะไรเงี้ย ถ้าเติมเยอะอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แนะนำ Shopee Pay คุ้มสุดๆทุกคนดู ก็ถ้าเติมใช่ไหม เติม90บาทก็99บวก50อ่ะ ก็ได้ไป149คูปองอ่ะทุกคน คือเยอะสุดๆนะคะทุกคนเนี่ย ถ้าเติม150ใช่ไหม นี่ ก็จะได้โบนัสไป35ทุกคนเดี๋ยวเราลองมาคำนวณกันนะคะว่า ถ้าสมมุติว่าเราเติม ROV แล้วอะไรมันเติมกี่บาทถึงจะคุ้มสุดนะคะ โอเคค่ะ สมมุติว่าเราจะทำ สมมติว่าเรามีงบเติมเกม ROV อยู่150 บาทนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะทำการเติมไปก่อนนะคะ 50 บาทนะคะ 54 บวก 27 นะคะ เท่ากับ 81 คูปองนะคะ ทุกคนนี่อ้างอิงจากตรงนี้นะคะ แล้วเราคูณไปนะคะ คูณ 3 เอ้ย เดี๋ยวก่อน 8 81 เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน 81 เอา 81 บวก 81 นะคะ บวก 81 เท่ากับ 243 คูปองนะคะทุกคน ก็ถ้างบ 150 ถ้าเติมทีละ 50 บาทนะคะ 3 ครั้งนะคะทุกคน แต่ถ้าเราเติมมาเลยนะคะ ทีเดียว 150 ก็ 167 คูปองบวก 35 นะคะ 167 คูปองบวก 35 ก็จะได้เท่ากับ 202 นะคะ แนะนำก็ให้เติมไปเนี่ยนะคะ ทีละ 50 คูปองนะคะทุกคน ก็จะคุ้มกว่านะ แต่ถ้าสมมติว่าเติมทีละ 10 บาทนะคะ ก็ 15 นะคะทุกคน 15 คูณ 10 ก็ได้เท่ากับ 150 คูปองนะคะ ก็ เอ้ย ไม่ใช่สิ 15 คูณ 10 15 นะคะทุกคนก็จะได้เท่ากับ 255 คูปองนะคะทุกคน ถ้าเราเติมทีละ 20 นะ ก็ 20 ประมาณ 4 ครั้งนะคะ อ่ะ เป็น 30 คูปองนะคะทุกคน 30 คูปองนะ คูณ 5 อ่ะ เอ้ย คูณ 6 นะคะ 30 คูปอง อะไรก็คิดเลขรวม30 คูปอง คูณ 6 เท่ากับ 180 นะคะ ก็มันไม่ถึง 150อะทุกคน ประมาณ 2 6 12 2 7 14 อ่ะ เอาใหม่ทุกคน 30 คูณ 7 นะ 210 คูปองส่วนมากนะคะ ถ้าเราเติมใช่ไหม ก็แนะนำให้เติมแบบ 50 บาท 3 ครั้งอะไรอย่างนี้นะ ถ้าสมมติว่าเราเติมแบบ 90 คูปองนะคะทุกคน ก็จะได้โบนัส 149 นะคะ รวม 149 นะคะทุกคน อันนี้คือ 90 บาทไปละ ก็เหลือ 90 บาทนะคะ ก็เหลืออีก 60 บาท อ่ะ บวกเพิ่มไปอีกนะคะ 57 54 บวก 27 นะคะ บวกนะคะ นี่นะคะ บวก 54 บวกอีก 27 นะคะ เท่ากับ 230 บวกอีก 15 นะคะทุกคน บวกอีก 15 อันนี้คือ อ่ะ 245 คูปอง ก็ไปเลือกเอาดูกันนะคะ แนะนำก็ให้เติมเป็นแบบ 50 บาท 3 ครั้งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะทุกคน กับ 90 บาท แล้วก็มา 50 บาท แล้วก็มา 10 บาทอะไรเงี้ย มันจะได้คูปองเยอะกว่านะคะทุกคน ก็เยอะกว่าไปแบบเติม 150 ทีเดียวอะไรอย่างนี้นะ ก็นี้ก็คือคำนวณผ่านเครื่องคิดเลขมานะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มี Shopee Pay อะไรเงี้ย ก็เติมอะไรอย่างงี้ Garena ชง Garena Shell อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ถ้าเติมแบบ 99 บวก ถ้าเติมผ่าน Garena Shell ใช่ไหม อันนี้คือจะได้กี่คูปอง 99 บวก 50 ก็เท่ากันนะคะทุกคน แต่ Garena Shell มันขั้นต่ำมัน 50 บาทไง ถ้าใครแบบสายเติมน้อยๆอะไรเงี้ย ก็ไปคำนวณอะไรดูกันเอานะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์คลิป RoV เพิ่มเติมไว้ให้ดูนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ยาวนิดนึงนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ